สนใจส่งรถมอเตอร์ไซค์ส่งรถบิ๊กไบค์ข้ามจังหวัดทั่วประเทศ สวัสดีครับ สมบัติขนส่ง289ยินดีให้บริการครับ วันนี้ก็มารับรถ PCX สีแดงคันนี้ครับหล่อๆกันเลย ลูกค้าต้องการส่งไปสระแก้วนะครับ ก็ผ่านสีให้ลูกค้าเรียบร้อยครับเช็ครถเช็คอะไรถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะครับ สร้างตัวตนนี่ผมเองนะครับ สมบัตินะครับ ก็แพร่มไปเรื่อยครับ ก่อนขึ้นรถนะครับ ลูกค้าตามมาจาก TikTok ครับ ลูกค้าท่านใดตามมาจาก TikTok แจ้งด้วยนะครับ มีราคาพิเศษโปรโมชั่นให้นะครับ ก็ขึ้นรถเรียบร้อยครับ มัดมัดรับรองครับไม่มีล้มสี่เส้น ย้ำนะครับว่าส่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขายรถมอเตอร์ไซค์มีบริการรับส่งทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ พร้อมกับสินค้ารับรองปลอดภัยถึงมือคุณแน่นอน ทักมาสอบถามก่อนได้ครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่งให้ถึงที่เลยครับ มั่นใจปลอดภัยถึงมือคุณแน่